สวัสดีครับเพื่อนครับมาพบกันกับช่อง Punkung Graphic อีกแล้วนะครับกราฟิกบ้านๆที่ทุกท่านก็ทำได้ บาย โอเค เพื่อนๆเคย <coughs> ไดคัทรูปออกมาแล้วทีนี้ ต้องการที่จะให้ภาพมัน เราต้องการตัดขอบแต่ว่าต้องการทำให้มันแบบเบลอๆแบบนี้แบบภาพตัวอย่างเนี่ย เคยเห็นไหมทำกันเขาทำกันยังไงอยากรู้ไหมครับคนที่ทำออกแบบ ภาพมือใหม่นะครับต้องรู้วิธีนี้เขาบอกว่า นี่ผมอัดอยู่ข้างนอกนะเสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่ง <laughs> เมื่อวานนี้ลืมปิด cooling fan เสียงดังโหอันนี้เอาธรรมชาติสดๆเลยนะข้างหลังเนี่ยเป็น ป่าไม้เป็นสวนเลยนะครับโอเคมาดูว่าเขาบอกว่าเบลอภาพเบลอขอบภาพด้วย Layer Mask นี่ Layer Mask อยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีจุดวงกลมตรงกลางเขาเรียก Layer Mask Layer Mask มีหน้าที่อะไร Layer Mask มีหน้าที่ปิดในส่วนที่เราไม่ต้องการ หมายถึงว่าถ้าเป็น แมส ดำก็คือการปิดแต่ถ้าเป็นแมสขาวก็คือการ เปิด ส่วนที่เราต้องการให้เห็น คือเราต้องสลับตรงนี้นะครับ foreground background ตรงนี้ นะครับวิธีการทำมาดูกัน ก่อนอื่นนะผมขออนุญาต <coughs> ลบตรงนี้ออกก่อน อ่าไปเริ่มต้นตรงที่ยังไม่ได้ทำภาพเลยนะครับ อ่าโอเคอยู่ไหน อ่า โอเคออกก่อน อ่านี่คือภาพต้นฉบับ เดิมๆ ที่เราไดคัทมาเรียบร้อยแล้วขออนุญาตนำภาพของพี่ไผ่พี่มนแคนและก็น้องเสียงแคนมาประกอบนะครับเพราะว่า อันนี้ทำโปสเตอร์คอนเสิร์ตต่างประเทศไปแล้วนะครับ อ่ะก็คือพอไดคัทมาแล้วนะครับ แล้วก็มารวม รวม layer กันนะครับ สังเกตได้ว่าตรงข้างล่างเนี่ย โดนตัดหมดเลยนะฮะ ถ้าเราจะเอาไปแบบทื่อๆแบบนี้มันก็ไม่สวยถูกไหมครับเพื่อนๆ ไม่สวย เราจึงต้องทำให้มัน ขอบเบลอๆอ่าเพื่อให้ match กับ background ด้านหลัง นะครับเนี่ย อ่าทำยังไงมาดูก็ Layer Mask ครับ เราไปที่ Layer ภาพนี้นะครับ แล้วเรียก Layer Mask มาปึ๊บมันก็จะเกิด Mask ตรงนี้ขึ้นมา จากนั้น ให้เราทำการ เรียก Brush ขึ้นมาเครื่องมือนี้นะครับ Brush Tool และให้สังเกตตรงนี้นะครับ อ่า ตรง fill เนี่ย set foreground color เนี่ยให้มันเป็นสีดำสีเข้มนะครับ ให้สีขาวอยู่ข้างล่าง จากนั้นให้เราไปกำหนดที่ช่อง opacity อ่า เราจะต้องการให้มันเบลอแบบ อ่า อ่อนๆ soft ๆ แล้วก็เลื่อน opacity ลงมาประมาณเนี้ย ห้าสิบ ส่วน flow น้ำหนักนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ อ่ะ เอานี้แล้วกันประมาณนี้นะครับ ให้มันเท่ากันก็ได้ จะเซตไปที่ สี่สิบ กับ สี่สิบ นะครับ เพื่อต้องการให้มันซอฟต์ๆ จากนั้นให้เรากดขยายหัวแปรง เพื่อระบาย นำมาระบายเลยครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆ พอเราระบายปั๊บเนี่ย มันจะเกิดการเบลอแล้วก็เป็นเงาจางลงนะครับ ตัดขอบภาพที่มันคมให้เบลอลงนะครับ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่ตรงช่อง Layer Mask มันจะมีสีดำถมอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ นั่นก็คือเราบังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาแมสบังเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วก็ระบายไประบายไป ตรงส่วนที่เราต้องการให้เบลอนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ระบาย ระบายไป ถ้าส่วนไหนที่เราระบายเกิน เราทับเกิน เราสามารถที่จะเรียก โฟกัสตรงนี้ขึ้นมาให้มันเป็นสีขาวนะครับ ให้เป็น ให้มันเป็นแมสขาว เพื่อที่จะเรียก เขาเรียกว่า redo undo นั่นแหละฮะ เนี่ย มันก็กลับมาเป็นภาพเดิม ถูกไหมนะครับ ถ้าเราอยากระบายต่อ เราก็ปิด หรือกด กดแป้นคีย์บอร์ดที่ X นะครับ มันก็จะสลับเป็นสีดำขึ้นมา แล้วก็ระบายต่อ ครับ เห็นไหมครับ มันก็เบลอ เบลอ เบลอขอบเรียบร้อยแล้ว ภาพมันก็ดู smooth ขึ้น ถูกไหมครับเพื่อนๆ อ่า ง่ายๆเองนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ นี่ มันก็ทำให้ภาพดู smooth ขึ้น จากนั้นเราก็ค่อยไป หลังจากที่เราพอใจแล้ว เราก็โอเค อ่า ปึ๊บ อ่า ท้ายนิดนึง จบ เป็นไง อ่า มาดู ผลงานกัน อ่า โอเค นะครับเพื่อนๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าพอใจแล้วก็ค่อยไปใส่ตัวหนังสือหรือเทค ทำโปสเตอร์ต่อเป็นอันดับต่อไป เห็นไหมครับ วิธีการง่ายๆแบบนี้เพื่อนทำได้ไหมครับ ถ้าทำตามผมทำได้แน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่อง Punkung Graphic ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากกัน โปรดติดตามแล้วกัน คลิปนี้ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย